EK อะไรแต่งจ่าเจมส์ภูเก็ตโกเฮงผักสด ไม้หมูสด เอาละฮะ สมเด็จปากมันนิรันดร์98 ครับมูฮัมหมัดนัดนอมาทา โบธนาจัดให้ครับ วงล้อเอสตรอง เชิญฮะ ผู้ชนะครับจะเข้าไปชิงอันดับหนึ่งกับ เต้ KDR มอส98 สมอุทัย เขาบอกเสียงไมค์กูกักมากเลยครับพี่ จริงๆอะเสียงไมค์มันดี แต่กูอะเสียงไม่ไหวเองฮะ <laughs> เอาละฮะ ผู้ชนะเข้าชิงครับ สระบุรีรังสิตครับ เราไม่มีชิงที่3นะครับ มี1กับ2เท่านั้นนะฮะ เอาละครับ โกนิวคนเดิมครับ บอกลายโดยอาร์มระยอง แท็กเอเป็นเอฟเมงครับ บอลดาวเรือง ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟครับ ชนะเข้าชิงอันดับหนึ่งครับ คู่นี้ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ ทั้งสองทีมครับมุ่งมั่น ถูกสายตาจับจ้องไปนี่ในที่ track A และ track B ของสุดท้ายครับ พร้อมแล้ว ออกไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่รับท่านออกตัวนำมาก่อนเลยสำหรับมิสเตอร์บอมรังสิตแดงรังสิตพัฒนาจัดให้ไปเอภัยตามไปติดนะมีไฟลุกมีไฟลุกแต่ยังไปได้ต่อธนาไม่มียกธนาไปแล้วจ้าเฮ้ยโกลไรเดอร์ไอ้เหี้ยโกลไรเดอร์พ่นไฟไม่หยุดด้วย แล้วก็ไอ้บอส เรียบร้อยครับมิสเตอร์บอมรังสิตโกลไรเดอร์เข้าเส้นชัยเย็ดเหี้ย แม่งพ่นไฟไปโกดไรเดอร์ตลอดทางเลย โอ้โหฮะ เรียบร้อยฮะบอมรังสิตเข้าไปชิงครับ โอ้โหดูภาพช้าครับเพื่อนๆนะโบธนาออกดีเหลือเกินครับ ไบเอ็มพายตามมาติดๆครับเดี๋ยวดูว่าพ่นไฟตั้งแต่200ฮะ มังกรพ่นไฟฮะโกดไรเดอร์ฮะดูฮะ โอ้โหไฟแบบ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 ดูดิพ่นไม่หยุดเลยแล้วแม่งไม่ยกด้วยไอ้โบท มันอาจจะไม่รู้ว่าพ่นไฟอยู่นะครับ โอ้ไปจนสุด track ครับยินดีกับบอมรังสิต เวทมัตพาสครับเฟียสเบาๆเฟียสปาจีนอาร์ตพระบาทครับ BSM บางสิ